ราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย ก่อนอื่นครับผมต้องขอขอบคุณทางพรรคเพื่อไทยและก็ทางรัฐสภานะครับที่ให้ผมเป็นส่วนหนึ่งในการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 เพราะนี่มันแทบจะเป็นโอกาสเดียว โอกาสสุดท้าย ที่รัฐบาลจำเป็นจะต้องนั่งฟังเพื่อยอมรับฟังเสียงของประชาชนไม่ว่าท่านจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม และหลังจากการอภิปรายหนนี้ชีวิตของรัฐบาลชุดนี้อาจจะอยู่ไม่ถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจมาตรา 151 ในเดือนพฤษภาคมด้วยซ้ำเพราะทุกวันนี้รัฐบาลไม่เคยคิดจะฟังเสียงของประชาชนไม่เคยเห็นหัวของประชาชนไม่ให้ประชาชนได้มีสิทธิเสรีภาพทางความคิดและไม่มีความสามารถในการทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เปรียบดั่งคำพูดจาที่สวยหรูเหมือนราคาหมูแต่พอดูผลงานแสนถูกเหมือนราคาค่าแรง ถามว่าทำไมผมถึงพูดเช่นนั้นหากทุกคนลองมองย้อนไปดูตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับจะเห็นได้ว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ฟื้นฟูตัวเองได้ช้าที่สุดอันดับท้ายของโลก โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญของระบบเศรษฐกิจไทยที่วันนี้ผมจะมาลงลึกและแฉความพังในการทำงานบริหาร รัฐบาลชุดนี้ในภาคของการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวถือเป็นปอดของเศรษฐกิจไทยประเทศจะไปต่อได้หรือไม่เราจำเป็นต้องต่อลมหายใจ ให้ปอดนี้ แต่ทุกวันนี้ตั้งแต่วินาทีแรกที่ท่านได้รับตำแหน่ง จนมาถึงปัจจุบันมันช่างเป็น8ปีที่อึดอัด และมืดมนมากครับเราเสียโอกาสทางเศรษฐกิจไปมากมายเราเสียความสามารถในการแข่งขันทุกๆด้านเราเสียบุคลากรที่เป็นมันสมองของประเทศและเรากำลังจะเสียคนในอนาคตไปเพราะอัตราการเกิดที่ลดลงอย่างมากไม่มีใครอยากเกิดในยุคนี้ ไม่มีใครคนไหนพ่อแม่คนไหนอยากให้ลูกเกิดมาในรัฐบาลที่บริหารงานแบบนี้ ไม่มีใครอยากให้ชีวิตใช้ชีวิตกับรัฐบาลชุดนี้อีกต่อไป วันนี้ผมจะฉายภาพพาดูซีรีส์หนังยาวนะครับที่สร้างโดยรัฐบาลกำกับแสดงนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรื่องนี้จะมีชื่อว่า8ปีที่มืด8ด้านกับรัฐบาลแห่งความสิ้นหวัง ตามมาตรา 152 ผมขออภิปรายทั่วไปเพื่อเสนอแนะปัญหาต่อรัฐมนตรีที่เรียกว่าความมืดทั้ง8ความมืดด้านการท่องเที่ยวที่รัฐบาลสร้างขึ้นเป็นความมืดที่ดับฝันประชาชน เป็นความมืดที่อุดตันทางออกของประเทศเรามาดูความมืดที่1กันนะครับคือความมืดแห่งพันธนาการ เป็นเรื่องดีครับที่เราพยายามเปิดประเทศแต่เป็นเรื่องที่แย่เช่นกันที่เรามีระบบการรับนักท่องเที่ยวที่ซับซ้อนเป็นโลกลักกระปิดลักกระเปิดเป็นพันธนาการที่ผูกติดกับนักท่องเที่ยวอย่างเช่นการเข้าประเทศแบบ Test and Go ที่ว่าง่ายที่สุดยังมีหลายขั้นตอนแถมทั้งยังมีชา Extra Alternative Quarantine ต้องลงระบบ Thailand Pass ล่วงหน้า 3-7 วันและรายละเอียดการชำระเงินค่าใช้จ่ายมากมายผมไม่รู้ว่ารัฐบาลจะเรียกระบบนี้ว่า Test and Go หรือ Let them go 2นะครับเป็นความมืดของเงินกู้ตั้งแต่เกิดโควิดมารัฐบาลได้ออกพรกฉุกเฉินถึง2ฉบับซึ่งมีส่วนของการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมรวมกัน4แสนล้านบาท ซึ่งมีการอนุมัติไปแล้ว 3.2 แสนล้านบาทคิดเป็น 80% ของเงินกู้ทั้งหมดและดูผลของมันตอนนี้สิครับ ความมืดที่3ความมืดค่าครองชีพเนื่องจากราคาต้นทุนที่สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันราคาหมูราคาอาหารราคาต้นทุนวัตถุดิบต่างๆแค่คิดจะหายใจในยุคของท่านเราก็ท้อกันแล้วฮะ ไหนยังจะมีซ้ำเติมประชาชนด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าสาธารณูปโภคต่างๆค่าครองชีพที่สูงขึ้นราคาต้นทุนสูงเงินเฟ้อหนักรัฐก็ยังปล่อยเบลอ 4 ความมืดด้านทางสิ่งแวดล้อมเนื่องจากประเทศไทยของเรามีวิกฤตทางสิ่งแวดล้อมมากมายนะครับหนึ่งในนั้นที่ไม่กล่าวไม่ได้ก็คือวิกฤต PM 2.5 ที่ผมติดตามมาตลอดที่เรื้อรังที่ส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจและสุขภาพ จังหวัดเชียงใหม่ของผมและคนไทยทั้งประเทศได้รับผลกระทบอย่างมากสุขภาพถดถอยนักท่องเที่ยวจางหายรายได้จากการท่องเที่ยวในจังหวัดอาจจะหายไปอีก470ล้านบาทเพราะรัฐบาลไม่เคยใช้ใจในการบริหารประเทศทั้งที่รู้หมดว่าปัญหาทั้งหมดสาเหตุของฝุ่นควันมันคืออะไร แต่ท่านก็ยังไม่สามารถทำอะไรให้ดีขึ้นได้ทำให้คนไทยต้องตายผ่อนส่งไปเรื่อยๆ อีกทั้งปัดตกพรบอากาศสะอาด เป็นว่าเล่นเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะครับว่าพรบอากาศสะอาดเพื่อสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานของผมโดยพรรคเพื่อไทยที่ยื่นต่อสภาและฉบับของภาคประชาชนจะถูกท่านปัดทิ้งและโยนทิ้งลงถังขยะอีกหรือไม่ 5. ความมืดด้านสาธารณสุข ซึ่งบุคลากรสาธารณสุขเป็นที่ขึ้นชื่อของโลกและเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพแต่สิ่งที่ผมกังวลคือความสามารถของรัฐบาลที่ตรงกันข้ามกับบุคลากรดังกล่าวปัจจุบันฉีดเข็ม2ได้ถึง 70% อยู่เข็ม3มีอยู่แค่ 25% แล้วภูมิคุ้มกันหมู่จะเกิดได้อย่างไร 6 ความมืดของจำนวนนักท่องเที่ยวจากความมืด 1-5 ที่ผ่านมาจะเห็นว่าปัจจัยดังกล่าวเป็นการไล่นักท่องเที่ยวออกไปมากกว่าเหมือนยังไม่ได้ขึ้นชกแต่ก็แพ้น็อกไปซะแล้วฮะ ปี 64 นักท่องเที่ยวรวมกันอยู่ที่ 4.2 แสนคนลดลงจากเหตุการณ์ปกติประมาณ 93 เท่าหรือลดลง 99% ยังไม่รวมรัฐที่ได้เปิดค่าธรรมเนียมใหม่คือค่าเหยียบแผ่นดิน ซึ่งจะสร้างความลำบากให้กับนักท่องเที่ยวที่จะตัดสินใจมาไทยหรือไม่ประเทศไทย เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เป็นการดับฝันและขุดหลุมฝังผู้ประกอบการประเทศไทยเคยติดอันดับ1ของโลกแต่ล่าสุดตกมาเป็นอันดับ71ของโลก 7 ความมืดด้านรายได้ของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะรายได้ของการท่องเที่ยวหายไปถึง 99% อีกทั้งรายได้ปี 64 และ 65 รวมกันได้แค่ 17% เมื่อไม่มีนักท่องเที่ยวรัฐบาลก็ฆ่าประชาชนโดยอ้อมไปรายวัน เพราะรัฐบาลคือภัยความมั่นของประเทศชาติใช่หรือไม่ จากความมืดที่ผ่านมาสู่ มันคลืบคลานจนถึงที่รัฐบาลไม่เคยจะตระหนักรู้ก็คือความมืดด้านที่ 8 ความยั่งยืนด้านการท่องเที่ยว เทรนด์การท่องเที่ยวในอนาคตกำลังมาอย่างมากมายรัฐบาลได้เตรียมพร้อมอะไรไว้หรือไม่อะไรคือแผนที่รัฐบาลจะตั้งไว้หรือรัฐบาลจะปล่อยเฉยให้ประชาชนต้องอดตายอีก ท่านไม่ได้คิดหรือท่านคิดไม่ได้ครับ ความมืดทั้งหมดที่รัฐบาลยัดเยียดให้ ทำให้พวกเราเหมือนถูกฝังทั้งเป็นนี่คือเสียงของพ่อแม่พี่น้องผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงใหม่ฝากผมมาถึงท่านด้วยเสียงสั่นเครือและน้ำตาคลอ ในวันที่ประเทศมีนักท่องเที่ยวรัฐจะขออะไรเราเราให้ท่านหมด เราพร้อมให้ความร่วมมือกับภาครัฐเสมอ แต่วันนี้ในวันที่นักท่องเที่ยว หายไปทำไมท่านถึงทิ้งให้พวกเราอยู่เดียวดายให้เราแบกภาระอยู่ลำพังเกิดหนี้เกิดสินเกิดฆ่าตัวตายเกิดปัญหาเต็มท้องถนน แต่อย่างไรก็ตามครับในความมืดมิดนั้นพรรคเพื่อไทยของเราพร้อมจะเป็นแสงสว่าง เป็นแสงสว่างของประชาชนเป็นแสงสว่างของประเทศไทยที่จะมอบให้พวกเราขอเสนอทางออกที่เรียกว่าแสงแห่งความหวังทั้ง8 1. แสงแห่งพันธมิตรแสงที่จะเป็นสะพานเชื่อมสัมพันธไมตรีดึงศักยภาพของประเทศผ่านการเจรจาทางการทูตและนโยบายด้านการท่องเที่ยวขยายการเจรจาทุกระเบียงเศรษฐกิจ เป็นการปกป้องห่วงโซ่อุปทานเศรษฐกิจในภูมิภาคและสร้างสถานะของคนไทยในฐานะผู้เล่นระดับโลกอีกครั้ง 2. แสงแห่งการเยียวยาด้านการท่องเที่ยวเพื่อไทยที่ผ่านมามีข้อเสนอแนะมากมายเหลือเกินท่านไม่เคยสนใจท่านเพิกเฉยไม่ว่าจะเป็นมาตรการเปิดฟื้นฟูและป้องกันมีการปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำทุบกำแพงข้อจำกัดทางการเงินต่างๆแต่ท่านไม่เคยสนไม่ว่าการจะสร้าง Festival City พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว1อำเภอ1แหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้ผู้ประกอบการไทยต้องรอดแต่ท่านไม่ทำ 3 แสงแห่งการบริการสุขภาพเราต้องสร้างความมั่นใจในด้านสุขภาพเน้นกลุ่ม Medical and Wellness Tourism ที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้เศรษฐกิจให้สูงขึ้นกว่า 80% 4. แสงของประตูสยามประเทศเราต้องพร้อมเซตระบบการเข้าประเทศให้จบในขั้นตอนเดียวไม่ต้องเสียเงินค่าเข้าประเทศจัดสรรเงินประกันและสร้างความมั่นใจและความสบายใจสร้างความทรงอิทธิพลของพาสปอร์ตและอิสระทางการเงินอีกครั้งในประเทศ 5. แสงแห่งนวัตกรรม เราจะผลักดันเทคโนโลยีที่สร้างความสะดวกสบายและประสบการณ์ใหม่ในด้านการท่องเที่ยวด้วย Thailand Engineer City เมืองของการท่องเที่ยวด้วยเทคโนโลยีโดยใช้ระบบ Internet of Things ที่ผสมผสานกับวัฒนธรรมของไทยอีกทั้งผลักดันให้เราเป็น Decentralized Platform บนระบบบล็อกเชนเพื่อเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของโลก 6. แสงสว่างแห่งความเป็นมืออาชีพรัฐบาลจำเป็นต้องสร้างมืออาชีพรุ่นใหม่ส่งเสริมให้มืออาชีพเหล่านี้ส่งต่อความสามารถแสดงฝีมือวิชาให้เยาวชนรุ่นหลังคนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ได้ต่อยอดและพัฒนาประเทศไปควบคู่กัน 7. แสงสว่างของประชาชนเพราะการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ยคือสิ่งที่จะทำให้เกิดการพัฒนาธุรกิจการท่องเที่ยวและพัฒนาธุรกิจการท่องเที่ยวอย่างแท้จริงของประเทศ 8. แสงสว่างรุ่งอรุณแห่งการพัฒนาท่องเที่ยวแห่งการท่องเที่ยวโดยเฉพาะนโยบายทะเล5สีที่เคยอภิปรายไปนะครับปุ๋ยเศรษฐกิจ และการ up level ผู้ประกอบการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยโดยการติดอาวุธการแข่งขันการท่องเที่ยวให้มาอยู่ระดับหน้าของโลกอีกครั้งยกระดับประชาชนคนไทย ท่านครับหากเพื่อไทยเป็นรัฐบาล จำนวนนักท่องเที่ยวปี 64 จะมีทั้งหมด134ล้านคน มากกว่าที่รัฐบาลทำถึง 44 ล้านคน หรือเพิ่มขึ้น 50% และในปี 65 จะมีนักท่องเที่ยวมากถึง 146 ล้านคน มากกว่าที่รัฐบาลคาดการไว้ 39 ล้านคน หรือเพิ่มขึ้น 36% นั่นแสดงว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะทำรายได้จากการท่องเที่ยวถึง 2 ล้านล้านบาท มากกว่าสิ่งที่รัฐบาลทำถึง 7 เท่า และปี 65 รายได้จะเป็น 3 ล้านล้านบาท มากกว่าการคาดการณ์ของรัฐบาลอีก 2.5 เท่า ท่านครับ รัฐบาลครับ นายกครับ ท่านไหวหรือเปล่าครับ ปีนี้เป็นปีเสือ สายพันธุ์โอมิครอนก็คงไม่ต่างกับเสือชีต้า ที่มีความระบาดเร็ว และเหมือนเสือชีต้าเวลาวิ่งไล่เหยื่อ และส่งผลรุนแรงทางเศรษฐกิจเหมือนตอนมันฆ่าเหยื่อ แต่รัฐบาลกลับทำเป็นใจดีสู้เสือ แล้วปล่อยให้ประชาชนและเศรษฐกิจของปากท้องของคนไทยกลายเป็นเหยื่อ ตัวเลขดังกล่าวได้แสดงถึงความล้มเหลว ความไร้น้ำยาใครและความไร้ความสามารถของรัฐบาลในการบริหารในภาคการท่องเที่ยวของไทย และสิ่งนี้จะนำไปสู่จุดจบของรัฐบาล ความมืดมนที่รัฐบาลได้ทำไว้ใกล้จบลงแล้วครับ แสงสว่างของประเทศไทยจะกลับมา ความหวังครั้งใหม่กำลังจะมา ตอนนี้ขอให้ท่านนั่งวิเคราะห์และ ทบทวนนะครับ ว่าตำแหน่งที่ท่านนั่งอยู่นั้น มีใครเหมาะสมมากกว่าท่านมากมาย ท่านควรใช้เวลานี้ทบทวนตัวเองและไตร่ตรองความมืดมนที่ท่านได้สร้างไว้ว่าประชาชนเดือดร้อนขนาดไหน คนไทยทั้งในและต่างประเทศ พร้อมฟังข่าวดีจากท่านอยู่ ถ้าท่านไม่พร้อมพรรคเพื่อไทยพร้อมมานานและพร้อมมาเสมอครับ สุดท้ายนี้ ผมมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาฝากท่าน สิ่งนี้ไม่ใช่มาจากผม ไม่ใช่มาจากพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง แต่สิ่งนี้มาจากประชาชน ผู้ที่ได้รับความลำบากจากนายกรัฐมนตรีที่ไม่เคยเห็นหัวของประชาชน นายกรัฐมนตรีที่ทอดทิ้งประชาชน มันคือใบแดงครับ ใบแดงนี้ไม่ใช่แค่ไล่ท่านออกจากสภา ไม่ใช่แค่ไล่ท่านออกจากการบริหารประเทศ แต่เป็นการไล่ท่านออกจากตำแหน่ง เพื่อให้ประเทศไทยหลุดพ้น จากความทุกข์ความยาก ความเจ็บ ความจน เวลาของท่านได้หมดแล้วครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปเชิญ คุณกฤษฎา ตันเทอดทิตนะครับ12 นาทีนะครับ
กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพครับ กับผมกฤษฎา ตันเทอดทิต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขต1พรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับ ถ้าหากถามว่าวันนี้ ภาพจำในฐานะนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คืออะไร และมีผลงานอะไรบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน สภาพเศรษฐกิจ การแก้ไขปัญหาต่างๆรวมไปถึงภาพรวมในการบริหารประเทศ ภาพที่ประชาชนจดจำท่าน คืออะไรครับ และถ้าหากว่าวันนี้ เราทำโพลสำรวจ โดยในโพลนั้นข้อแรกถามว่าโครงสร้างพื้นฐานอะไรที่ทำให้เรานึกถึงพลเอกประยุทธ์ในการบริหารประเทศของท่าน ข้อ 2 ท่านรู้สึกอย่างไรบ้างกับการได้ใช้โครงสร้างพื้นฐานนั้น และ 3 ท่านพอใจและยินดีที่จะใช้บริการโครงสร้างพื้นฐานดังกล่าวอีกหรือไม่ ท่านประธานครับ ผมคิดว่าจะจบตั้งแต่คำถามแรก เหตุผลก็เพราะว่าประชาชนจำไม่ได้จริงๆครับว่าวันนี้ผลงานที่ของท่านที่เป็นรูปธรรม และน่าจดจำมีอะไรบ้าง หากเราย้อนกลับไปเมื่อ 9 ปีที่แล้ว วันนั้นคนไทยทั้งประเทศมีความหวังครับ เพราะรัฐบาลในสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรในตอนนั้นกำลังจะดำเนินโครงการ2ล้านล้าน และหนึ่งในโครงการที่สำคัญที่สุดโครงการหนึ่งในนั้นก็คือ โครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคาย เชื่อมต่อไปยังโครงการรถไฟความเร็วสูงเวียงจันทร์คุนหมิง ซึ่งจะเป็นโครงการที่สำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศ และนำพาประเทศให้ก้าวกระโดดในการแข่งขันทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นในด้านคมนาคมการขนส่งสินค้า ที่จะรวดเร็วและสะดวกขึ้น การท่องเที่ยวที่ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติสามารถเดินทางได้สะดวก รวมไปถึงการสร้างงานจำนวนมหาศาลเพื่อตอบสนองกำลังซื้อไม่ว่าจะเป็นจากนักลงทุน นักท่องเที่ยวหรือแม้แต่ผู้ต้องใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางไปทำงาน หากเมื่อวันนั้น เราได้เริ่มเมื่อ 9 ปีที่แล้ว รถไฟขบวนนี้ก็จะแล้วเสร็จตั้งแต่ 2 ปีที่ผ่านมาก็คือปี 2563 และจะเชื่อมต่อของทางสปป.ลาวในกรุงเวียงจันทร์ที่เสร็จลงเมื่อปลายปีที่ผ่านมา สะดวกทั้งไปทั้งกลับ ทั้งคนและสินค้า สร้างรายได้จำนวนมหาศาลให้กับประเทศ นี่คือความผิดพลาดครั้งสำคัญที่รัฐบาลนี้ขาดความพร้อม ขาดความเข้าใจ และขาดวิสัยทัศน์ ทำให้คนไทยเสียโอกาสจำนวนมหาศาล สิ่งที่ท่านควรทำคืออะไรครับ ก็คือการที่ทำให้รายรับของพี่น้องประชาชนนั้นมากกว่ารายจ่ายไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม การเลือกที่จะลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนก่อนก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง แต่ในวันนี้ท่านไม่เพียงไม่สร้างรายได้ แต่ท่านกลับสร้างรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ท่านกู้หนี้ยืมสินกู้แล้วกู้อีก ทุกครั้งที่กู้ท่านทราบไหมครับว่าท่านกำลังเอาเงินของลูกหลานไทยในอนาคตมาใช้ สุดท้ายทรัพยากรที่เราภูมิใจ เมืองไทยที่อุดมสมบูรณ์ อาจจะต้องเอาทรัพยากรเหล่านี้ มาชดใช้ก็เป็นได้ วันนี้ ประเทศลาวใช้เวลาไม่ถึง4ปีในการสร้างรถไฟความเร็วสูงลาวจีนระยะทางประมาณ400กิโลเมตร ในขณะที่เราใช้เวลาประมาณ2ปีกว่า ทำสำเร็จไปตั้ง3กิโลเมตร นี่หรือครับผลงานของท่าน ท่านทราบไหมครับว่าหลังจากรถไฟลาวจีนเสร็จไม่นาน การค้าก็เริ่มขยายตัวอย่างต่อเนื่อง วันนี้มีนักลงทุนจำนวนมากเข้าไปจับจองพื้นที่ในประเทศลาวไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมต่างๆภาคการเกษตรอสังหาริมทรัพย์ภาคการขนส่งรวมไปถึงนักธุรกิจจากเล็กไปถึงใหญ่ ธุรกิจ SME ต่างก็สนใจที่จะเข้าไปลงทุนและสำรวจเส้นทางรถไฟความเร็วสูงขบวนนี้ มีการคาดการณ์ว่า GDP ของลาวในปีนี้จะโตถึง double digit หรือ 10% ขึ้นไป หากสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายลง ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีและข่าวดีมากๆครับสำหรับประเทศเพื่อนบ้านเรา วันนี้ท่านนายกอยู่มา 8 ปีแล้ว มีโครงสร้างพื้นฐานอะไรบ้างที่สำคัญและสร้างรายได้ให้กับประเทศบ้างครับ และในวันนี้ แทนที่เราจะยินดีและพยายามสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อให้ภาคเกษตรภาคเอกชนหรือแม้แต่ภาคการท่องเที่ยวของเราที่จะกลับมาในเร็ววันนี้จะได้ใช้เส้นทางนี้ในการส่งออกสินค้าต้อนรับท่องเที่ยวและส่งสินค้าไปประเทศจีนและเชื่อมต่อไปยุโรป ตามเส้นทาง Belt and Road หรือเส้นทางสายไหม ที่จีนจะเชื่อมกับโลก แต่ในทางตรงกันข้ามครับ กลับมีสื่อของรัฐบาลออกไปโจมตีเขาจนทำให้ผู้นำประเทศลาวต้องออกมาต่อว่า จนสุดท้ายเราต้องไปขอโทษเขาที่สถานทูต เป็นการกระทำที่แย่และน่าละอายในสายตาประชาคมโลกจริงๆวันนี้ผมอยากให้ท่านนึกถึงคนไทยที่อาศัยอยู่ในลาว และคนลาวที่อาศัยอยู่ในไทยด้วยครับก่อนที่ท่านจะทำอะไร และในความเป็นจริงแล้ว ท่านนายกซึ่งเป็นผู้นำประเทศ ควรจะต้องออกมากล่าวคำขอโทษด้วยตัวท่านเองด้วยซ้ำและถามว่าวันนี้เราพร้อมไหมที่จะเชื่อมต่อไปกับโลก โครงการ Belt and Road เราจะตกรถไฟขบวนนี้หรือไม่ ตอบได้เลยครับว่า หากเรายังบริหารงานแบบนี้อย่าว่าแต่ตกรถไฟเลยครับ เราอาจจะเป็นประเทศที่เขาลืมไปเลยก็ได้ที่หน้างานหน้าด่านวันนี้จุดที่เราจะเชื่อมต่อกับเส้นทางนี้ ปัจจุบันทุกโครงการล้วนเป็นโครงการเร่งด่วน ทั้งๆที่รู้ว่าจะต้องทำอะไรอะไรกำลังจะเกิดขึ้น บางโครงการกว่าจะเริ่มก็อาจจะสิ้นปีนี้ หลายโครงการอย่าง container yard ลานวางตู้คอนเทนเนอร์ Distribution Center ศูนย์กระจายสินค้าสะพานแห่งที่ 2 Personal Shipping ที่จะต้องออกมาช่วย SME เศรษฐกิจพิเศษทุกอย่างเหมือนท่านไม่รู้เลยว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น เหมือนกับว่าพอเห็นตัวเลขนักลงทุนที่ทยอยเข้าไปในประเทศลาวท่านก็เพิ่งมาตื่นตัวตามทฤษฎี วัวหายแล้วล้อมคอก เหมือนกับหลายๆ ครั้งหลายๆการกระทำของรัฐบาลชุดนี้ ที่ว่า ต้องด่าก่อน ถึงจะทำ เหมือนกับคำพูดที่เขาบอกว่า รู้ว่าต้องทำอะไร กับทำให้ได้แบบนั้น ช่างแตกต่างกันจริงๆครับท่านประธาน แน่นอนครับว่า วันนี้จะบอกว่าท่านไม่ทำอะไรเลยก็คงไม่ใช่ แต่ผมอยากชี้ให้เห็นครับว่าหลายๆโครงการของท่านนั้น ไม่สอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจ บางอย่างควรจะต้องทำก่อนท่านกลับทำทีหลัง บางอย่างทำทีหลังได้ท่านกลับทำก่อน ยกตัวอย่างโครงการ EEC ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ทุกอย่างที่ท่านทำดูสวนทางกันไปหมด สุดท้ายคนที่ต้องรับภาระกับการตัดสินใจที่ผิดพลาดก็คือพี่น้องประชาชน วันนี้ท่านทำให้พี่น้องประชาชนเสียโอกาสมาเท่าไหร่แล้วครับ และผมเชื่อครับหากท่านยังบริหารแบบไม่รู้ทิศรู้ทางแบบนี้ต่อไป ประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะต้องเป็นหนี้มากขึ้น เพราะรัฐสร้างรายได้ไม่เป็น เหมือนรถที่กำลังจะออกจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แต่หันหัวลงใต้ ต่อให้ท่านขับเร็วแค่ไหน ยังไงก็ไม่มีวันถึงครับ และพอท่านสร้างรายได้ไม่เป็น ท่านก็มาขึ้นภาษีสร้างเงื่อนไขเพิ่มค่าใช้จ่ายต่างๆนานา แทนที่สิ่งที่ท่านทำจะทำให้ธุรกิจลืมตาอ้าปากได้แต่ท่านกลับทำให้เขาเจ๊ง ธุรกิจขนาดกลางก็กลายเป็นธุรกิจขนาดเล็กยอดขายหดตัว ธุรกิจขนาดเล็กก็ล้มหายตายจากตายแล้วตายอีก หรือต่อไปเราจะเป็นประเทศที่เหลือแต่นายทุนขนาดใหญ่ครับ หรือนั่นคือเจตนาของท่านหรือครับ สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจก็คือว่า ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ธนาคารพาณิชย์กลับมีผลประกอบการที่เพิ่มขึ้นราวกับว่าที่ผ่านมานโยบายของทางภาครัฐไม่ได้จริงจังและจริงใจในการแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริง ผมได้ยินข่าวลืออย่างหนาหูว่า ท่านให้สินเชื่อกับคนที่เขาไม่อยากได้ ในขณะที่คนต้องการจริงๆกลับเข้าไม่ถึง มีไม่กี่รายที่ได้รับ ไม่ทั่วถึงเหมือนเกาไม่ถูกที่คันสุดท้ายก็จะไม่เหลือที่ให้เกาเพราะล้มหายตายจากกันไปหมดแล้วครับท่านประธาน วันนี้ โลกกำลังแข่งขันกันในด้านของเศรษฐกิจ เราจำเป็นต้องมีผู้นำที่เข้าใจในด้านของเศรษฐกิจ ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์รู้ว่าโลกกำลังหมุนไปในทิศทางใด เศรษฐกิจในประเทศเป็นอย่างไร เศรษฐกิจโลกเป็นอย่างไรเทคโนโลยีใหม่ๆมีอะไรบ้าง อะไรกำลังจะเป็นโอกาสอะไรคือวิกฤตทางเศรษฐกิจ ตัวอย่างของรถไฟความเร็วสูงขบวนนี้ ถือเป็นตัวอย่างที่ดีครับ ที่ทำให้เห็นเสถียรภาพของรัฐบาลชุดนี้ เห็นเลยว่าวันนี้ท่านไม่เข้าใจว่าทำไมถึงจะต้องรีบเชื่อมเส้นทางนี้ วันนี้คนไทยยังต้องรออีกประมาณ7ปี กว่าโครงการทั้งเส้นจะแล้วเสร็จ สิ่งที่ควรจะเสร็จตั้งแต่2ปีที่แล้ว หากต้องรออย่างนั้นจริงๆผมเกรงว่าเราจะรั้งท้ายขบวนอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ ผมอยากจะเสนอกับรัฐบาลว่า หากท่านจะรอให้เสร็จตามขั้นตอนทั้งโครงการผมเกรงว่าจะไม่ทันการ วันนี้ท่านต้องรีบเชื่อมเวียงจันทร์กับชายแดนไทยที่หนองคายก่อน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสินค้าไทยที่จะส่งออกไปจีน ท่านต้องรีบสร้างสะพานแห่งที่2และสะพานรถไฟที่จะลำเลียงสินค้าต้องรีบดำเนินการก่อนและควรจะแล้วเสร็จภายใน1ไม่เกิน2ปีนี้ ท่านควรจะต้องรีบเจรจาทั้ง3ฝ่ายไทยลาวและจีนเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการลำเลียงสินค้า นักท่องเที่ยวและนักลงทุน ด่านโควิดที่กำลังมีปัญหาสำหรับสินค้าที่จะเข้าประเทศจีนเป็นไปได้ไหมครับว่า เราควรจะต้องมีด่านนี้ที่ชายแดนไทย ตรวจสินค้าก่อนที่จะส่งออกเพื่อลดภาระและต้นทุนให้กับผู้ประกอบการไม่ใช่ว่าไปถึงไทยชายแดนลาวจีนแล้วแต่เข้าประเทศจีนไม่ได้ ท่านต้องเข้าใจนะครับว่า สุดท้ายสิ่งที่จีนต้องการก็คือเขาต้องการให้ใช้เราเป็นทางออกสู่ทะเล วันนี้ชายแดนไทยที่หนองคายกำลังจะเป็นประตูมังกร เพื่อต้อนรับจีนและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก แต่การจะเป็นประตูมังกรได้นั้นท่านต้องเปิดประตูก่อน ท่านต้องเปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนและเปิดประตูบานนี้ได้ ท่านต้องเข้าใจก่อนครับว่าเปิดแล้วท่านจะได้อะไร ประชาชนจะได้อะไรบ้างและจะทำอย่างไรให้ผู้ประกอบการเกษตรกรและพี่น้องประชาชน ได้ผลประโยชน์สูงสุด จากการเปิดประตูบานนี้ สุดท้ายนี้ครับ ผมอยากเสนอให้เรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติ เพราะตราบใดสถานการณ์โควิดยังเป็นแบบนี้ ขึ้นขึ้นลงลงภาคธุรกิจที่ยังพอสร้างรายได้ให้กับประเทศก็คือภาคอุตสาหกรรม โดยเฉพาะการส่งออก อัตราดอกเบี้ยธนาคารควรจะต้องลดลงมากกว่านี้หรือถ้าเป็นไปได้ไม่มีเลยหรือติดลบไปเลยก็ได้ ไหนๆตอนนี้ธนาคารก็ทำกำไรมหาศาลอยู่แล้ว SME ควรจะต้องได้รับการพิจารณาสินเชื่อเป็นพิเศษและรวดเร็วเพื่อให้อยู่รอด และกลับมายืนได้อีกครั้งหลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายลง รัฐควรจะให้มากกว่านี้ ลดรายจ่ายทุกสัดส่วนไม่ใช่เพิ่มรายจ่ายเต็มทุกอัตราแบบนี้ เพราะสุดท้ายกระดูกสันหลังของธุรกิจและเศรษฐกิจที่แท้จริงก็คือ SME พี่น้องเกษตรกรและผู้ใช้แรงงานทุกคน ถ้าท่านไม่ช่วยพวกเขาตอนนี้ แล้วท่านจะช่วยพวกเขาตอนไหนครับท่านประธาน และหากท่านไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมนำเสนอ ไม่รู้จริงๆเลยว่าแล้วควรจะต้องทำอย่างไร ผมก็อยากจะเสนออีกวิธีหนึ่งครับที่ดีที่สุดตอนนี้สำหรับประเทศและเศรษฐกิจก็คือว่า ท่านนายก ลาออกเถอะครับ ขอบคุณครับท่านประธาน